บริษัท บี ออน คลาวด์ ค่ะ สังกัดของนักแสดงชื่อดังทั้งมาย ภาคภูมิ อาโป ณัฐวิญญ์ ไบเบิ้ล วิชญ์ภาส และอีกมากมายค่ะ ออกจดหมายชี้แจงถึงในกรณีที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แอบอ้างว่าสนิทสนมกับศิลปินในสังกัด ก็คือเหล่านักแสดงจาก คินน์พอร์ช เดอะ ซีรีส์ นั่นเองค่ะ โดยต้นสังกัดของเหล่ากลุ่มศิลปินดังค่ะ นอกจากจะออกมาชี้แจงว่าให้บุคคลนั้นหยุดการกระทำ ไม่อย่างนั้นจะดำเนินการทางกฎหมาย โดยในประกาศของ บี ออน คลาวด์ ค่ะ ได้รับแจ้งว่า มีบุคคลบางกลุ่มแอบอ้างว่ารู้จักกับศิลปินในสังกัดเป็นการส่วนตัว และได้ทำการหลอกลวงให้แฟนคลับโอนเงินไปยังบัญชีส่วนตัว เพื่อนำไปสนับสนุนในการซื้อของให้กับแฟนคลับ เอ่อ ขอขออภัยค่ะ ซื้อของให้กับศิลปิน ซึ่งไม่เป็นความจริง และบริษัทนี้นะคะ รวมทั้งศิลปินในสังกัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและรู้เห็นกับการกระทำดังกล่าว และการกระทำดังกล่าวทำให้บริษัทศิลปินในสังกัดและแฟนคลับได้รับความเสียหาย ซึ่งบริษัทค่ะขอแจ้งให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคลดังกล่าว หยุดการกระทำดังกล่าวโดยทันที โดยบริษัทจะจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดค่ะ และด้วยความห่วงใยที่ศิลปินในสังกัดทุกคนและบริษัทเนี่ยนะคะมีต่อแฟนคลับทุกท่าน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในลักษณะเช่นนี้อีกในอนาคต บริษัทจึงขอประกาศเตือนแฟนคลับทุกท่านค่ะว่าโปรดใช้วิจารณญาณและความระมัดระวังอย่างยิ่งในการดำเนินการและการทำธุรกรรมต่างๆ และแนะนำว่าไม่ควรหลงเชื่อบุคคลใดที่แอบอ้างว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท ทีมงานหรือศิลปินเป็นการส่วนตัว เพื่อแสวงหาประโยชน์ใดๆ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแบบนี้กับบริษัทและก็ศิลปินในต้นสังกัดนะคะ และต่อแฟนคลับทุกท่านค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ